และช่วงที่4สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ CNG นะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวความรักที่บริสุทธิ์นะฮะถ้าเรามีความรักที่บริสุทธิ์นั้น
ค่ะ
ก็จะเป็นมวลพลังอันมหาศาลผลักดันให้คุณผู้ชมนั้นทำอะไรดีๆ
อืม
และก็มีคุณค่ากับชีวิตต่อไปบนโลกใบนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้พวกเราทุกคนนั้นได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง 100 ท่านในห้องส่งนะครับรวมทั้งน้องโมและน้องเติ้ลนะครับและตอนนี้คะแนนนั้นอยู่ในมือของพี่ยิ่งยงและพี่ไฮเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ เปิดครับ และผู้ชนะนะครับคืนนี้ครับคือช่างหลุยนะครับรับเงินรางวัลไปก่อนเลย 10,000 บาท ช่างหลุยครับไม่พอนะฮะเอาไปดูแลหน้าให้กับภรรยานะครับ gift set จาก Mark Up Cosmetic มอบให้ก่อนเลยนะครับ และสำหรับพี่ดอกดินนะครับรับเงินรางวัลปลอบใจไปก่อนเลยครับ 5,000 บาทครั
ค่ะ
บ
ก็ต้องอธิบายให้กับนักสู้ชีวิตของเราได้รับทราบว่า
ค่ะ
วันนี้คนที่ได้รับรางวัลไปก่อนนั่นก็คือท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็น้องๆดาราทั้งสองท่านเป็นคนที่โหวตให้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าท่านรอช้าคนที่ท่านรักก็จะเดินต่อไปไม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้
ครับ
นั่นคือเวลาที่ท่านจะโหวตให้กับนักสู้ชีวิตของเรา
ง่ายๆนะคะถ้ารักพี่ดอกดินนะคะกดมาที่หมายเลข41ถ้ารักลุงหลุยกดมาที่หมายเลข42แล้วกดมาที่4777888 ค่ะ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโมและน้องเติ้ลครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม
ครับ
เพิ่งรู้ว่าตัวเองหน้าด้าน คือด้านไหนก็ดูดีอ่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมพบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จุ๊บทิ้งหมดเลย สวัสดีครับ
ตอนวัยเด็กนี่ไปไหนนี่เพื่อนๆเขาจะเรียกว่าไอ้หน้าผีนะครับอย่างผมเนี่ยเคยไปนั่งรถเฮ้ยแม่น่ากลัว
หน้าเป็นอย่างนี้ไหม อุ้ย
ไหนพี่หัน เพราะอะไรพี่
ทำงานวันแรก
ครับ
เกือบจะโดนออกว่าท่าเนี้ย พอดีรถป้ายแดงเลยวันนั้น
แล้วเป็นไงพี่
พอลงมาเฮ้ยน้องเข้ามาใหม่ผมว่าครับพอดีพี่ก็ขับรถมือใหม่เหมือนกัน
โคตรกลิ้งเลยคนมันโคตรกลิ้ง โคตรกลิ้งเลยคนมันโคตรกลิ้ง กลิ้งมากลิ้งไป กลิ้งไปกลิ้งมาจนได้ฉายาว่าไอ้คุณกลิ้ง